สวัสดีครับผมบูมครับ
บอมครับผม
คลิปนี้นะครับพวกเราจะมารีวิว
ไมค์ไร้สายนะครับที่ราคาถูกและสามารถใช้ได้จริงนะครับผม
ครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมว่าเราได้มาวันนี้เลยนะครับ ได้มาในราคาแค่
เก้าสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะครับ
นะครับ ซึ่งถูกมากๆเลยนะครับ ซึ่งพอเราได้มานะครับผมมันมีทั้งของ Android และของ iOS นะครับ ก็ไปเลือกกันเอาเนาะนะครับผมอันนี้พวกเราซื้อของ Android มานะครับ ก็เป็น Type C นั่นเองนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือสภาพกล่องนะครับ ผมเปิดเข้ามาด้านในก็จะเจอแบบนี้นะครับ นี่จะได้มาไมค์คู่ สอง อันนะครับ แล้วก็ที่เสียบ ทาง Type C หนึ่งอันนะครับ ก็ไปเลือกกันได้นะครับ มีทั้งแบบเดี่ยวและแบบคู่เนาะของตัวไมค์นะครับ ก็ราคาจะแตกต่างกันนิดนิดนึงนะครับ ซึ่งเราสองคนก็เลยซื้อแบบคู่มานะครับ ก็เดี๋ยวมาอัดให้รับชมกันนะครับ ตอนนี้พวกเราอัดผ่านกล้องโทรศัพท์เพียวๆนะครับผม เดี๋ยวเราลองใช้ไมค์ให้รับชมกันว่าเสียงจะชัดแค่ไหนนะครับไป่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะมาบอกนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเสียงกันนะครับ ว่าพวกเราได้อะไรมาบ้างเนาะ อันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ ไมค์ตัวที่หนึ่ง ไมค์ตัวที่สองนะครับ ตัวรับสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับ ตัวตรงกลางก็คือเสียบเอ่อโทรศัพท์เนาะนะครับ
ครับผม มีทั้งแบบ
นะครับ
Type C และแบบ iOS นะครับผมเพราะเราเลือก Type C มานะ
ใช่ครับ นี่นะครับ อันนี้สายชาร์จวางไว้ก่อนนะครับ
โอเค
อันนี้คือไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
ไมค์ตัวที่สองถือนะครับ ตัวนี้คือตัว Type C นะครับผมเออสำหรับของใครนะครับ ใช้รุ่น iPhone หรือว่าใช้รุ่นไหนก็ไปเลือกกันเอานะครับผม โอเคนะครับสามตัวนี้นะครับ แล้วก็สี่ตัวครับสี่ตัวนี้นะครับ รวมสายชาร์จแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่านะครับ ในคลิปนี้นะครับ ที่ได้ยินเสียงอยู่นะตอนนี้นะครับ คือว่าเราพูดผ่านโทรศัพท์นะครับ ผมเป็นเสียงแบบซาวๆจริงๆโทรศัพท์เลยนะครับ เดี๋ยว
Real time real time
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบกันนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับพวกเราได้ตั้งกล้องสองกล้องนะครับ เป็นสองมุมเนาะนะครับ มุมด้านล่างกับมุมด้านบนนะครับ กล้องมุมด้านบนนะครับ ผมได้ทำการเสียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยกมุมกล้องด้านล่างให้ดูนะครับ นี่นะครับผม เสียบไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนตัวรับสัญญาณนะครับ ที่พวกเราเสียบนะครับพวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แค่เสียบไว้เฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็แค่กดค้างนะครับเขาจะมีไฟกระพริบขึ้นมา นี่ไฟสีเขียวแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ เมื่อไฟสีเขียวเราก็พูดได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบอมนะครับ จะมารีวิวตึ๊ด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 ก็ว่าไปนะครับอ่ะเชิญครับพี่
<laughs> ไม่ได้ใช้เขิน ก็สวัสดีครับผมบูมนะครับ Hello test หนึ่งสองสามสี่
โอเคนะครับ
อ่า
อันนี้คือเสียงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเดินไปข้างนอกห้องแล้วพูดให้ฟังนะครับผม
ครับผม
ไปกันเลยครับ
real time real time
เดินมาครับผม
มาครับก็
โอเคนะครับ ตอนนี้พวกเราได้ทำงานออกจากห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ยกกล้องตัวล่างมาด้วยนะครับ ไปยกกล้องตัวล่างมา ตอนนี้นะครับกล้องตัวบนนะครับว่าเราได้เสียบไว้อย่างเดียวนะครับ ส่วนกล้องตัวล่างพวกเรากำลังยกมานั่นเอง ตอนนี้นะครับว่าเราได้ถือกล้องตัวล่างมาแล้วนะครับ
อ่า
นี่นะครับผมพอเราเดินออกมาข้างนอกเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับผมก็เสียงนะครับ เสียงก็เป็นเสียงจริงๆ เหมือนที่เพื่อนๆได้ยินเลยนะครับผมเป็นยังไงครับ เสียงคมชัดดีไหมครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่
โอเคครับ โอเคนะครับ ทุกคนคงได้รับชมรับฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเราก็ต้องขอบอกไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ว่าพวกเราเองก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ซื้อมาใช้นะครับ ตามหาไมค์ราคาถูกที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ในคลิปนี้ก็เจอแล้วนะครับ ไมค์ตัวนี้คือสามารถใช้งานได้จริงเนาะราคาถูกมากเลยนะครับ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาอยู่ไปสั่งได้นะครับ เพราะเราเป็นแค่คนมาซื้อนะครับ ไม่ใช่คนขายเนาะนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์ครับ
กด
subscribe ครับกระดิ่งครับผม
กด กด
แชร์ให้กันด้วยนะครับ
ครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผมก็มีแค่นี้นะครับผม คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ในกันนะบาย
บาย